1 ปีกว่า จ่ายเงินเต็มจำนวนทุกบาททุกสตางค์ ไม่เคยขอแม้แต่ส่วนลด พร้อมรับบริการ ไม่ควรรับวันนี้ เขาจะมาแจ้งความจับเราเขาสั่งลงมาให้พนักงานแจ้งความจับเรา เราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้ว เราเลยเลือกใช้วิธีแหกปากเพื่อให้เสียงของเราดังถึงผู้บริหาร เราเป็นลูกค้าของนักเราได้รับความเสียหายจากการทำงานของพนักงานนคร แต่ผู้บริหารของนครเลือกที่จะสั่งให้พนักงานของเขาแจ้งความจับเรา
ที่ไม่เสียไม่เน่ารับเฉพาะของแห้งเช่นว่าผลไม้เช่นว่า
ค่ะ ค่ะ
สินค้าที่มัน ไม่
ไม่เสียหายเอาแค่ลำไยยกตัวอย่าง
แตกไม่ อย่างนั้นนะ
ของเป็นผลไม้เลยลำไยว่า
นี่มันมี
อืม
มันอยู่นอกเงื่อนไขจริงๆรับผิดชอบไม่ได้นะเรายินดีขอให้เราได้เจรจาเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับ
ใช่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  ใช่
ตอบโต้คือมันนอกเงื่อนไขค่ะมันนอกเงื่อนไขค่ะคือไม่อธิบายไม่คุยไม่มีการเจรจา
อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เมื่อกี้ผมบอกเขาแล้ว บอกผู้บริหารครับต้องมาคุยกันว่าเงื่อนไขมันยังไงอ่ะ
ค่ะ
แล้วของเรารับรู้แค่ไหนนะ
ค่ะ
แล้วเขาปฏิบัติครบถ้วนหรือเปล่าเราครบถ้วนหรือเปล่า
ค่ะ ถูกเราต้องการตรงนั้นไม่ใช่ว่าถึงเวลาคุณ
อ่าเท่านั้นเอง คุยด้วยเหตุด้วยผลฟังนะ ผมก็เลยบอกว่าขอคนที่จะมาเป็นผู้แทนในการพูดคุยเนี่ย ขอคนที่มารับฟังปัญหาจริงๆ
ค่ะ
ไอ้เรื่องการดำเนิน
หน่อยแม่ค้าขายปูเนี่ยสุดทนนะฮะก็ถือป้ายไปร้องบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งนะครับย่าน หมอชิดนั่นแหละครับที่เขาส่งปูมาเนี่ยจากจังหวัด จริงๆแล้วปูเนี่ยมันต้องส่งมาถึงตอนตี 5แล้วประมาณไม่เกินเที่ยงเนี่ยจนถึงมือเขาสั่งปูเนี่ยมาประมาณสักปีกว่าๆแล้วนะฮะกับบริษัทขนส่งแห่งนี้ไม่เคยมีปัญหาแต่รอบนี้มีปัญหาครับปูเขาเน่าสูญเสียมูลค่ากว่า 30,000 บาทครับ นี่แหละครับเป็นภาพผู้หญิงคนนี้ฮะยืนถือป้ายนะฮะเพื่อขอพบผู้บริหารนะครับบริษัทเอกชนนะครับบริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่งนะครับเพื่อขอเจรจานะฮะ ค่ามูลค่าความเสียหายของที่เขาฝากมาเนี่ยจากต่างจังหวัดเองเนี่ย มูลค่าความเสียหายประมาณ 30,000 กว่าบาท คือผู้หญิงคนนี้เขาสั่งซื้อปูเป็นวัตถุดิบหลักในการทำสินค้าของเขาเนี่ยฮะจำนวน 70 โล มูลค่าประมาณ 35,000 บาทจากพื้นที่จังหวัดลำพูนแล้วก็จะมีการแบ่งใส่กล่องโฟม 6 กล่องส่งจากต้นทางจังหวัดลำพูนวันที่ 26 กันยานะฮะเวลา 6 โมงเย็นเขาบอกว่าจะถึงกรุงเทพประมาณตี 5ของวันรุ่งขึ้นแต่ปรากฏว่า สินค้าที่ส่งมาเนี่ยมาส่งให้เขาช่วงบ่าย 3:30ทำให้ปูที่เขา อยู่ในกล่องเองเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับเขาก็เลยจะขอเข้าพบนะกับผู้บริหารเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่บอกว่ารับสินค้าไปเลยถ้ามีปัญหาสินค้ามีปัญหาอะไรสามารถที่จะเคลมได้แต่พอเขาจะไปเคลมเนี่ยจะขอพบผู้บริหารเนี่ยไม่ให้เขาพบครับ ทีนี้หลังจากที่เขาไปยื่นถือป้ายแบบนี้เองเนี่ยในส่วนของผู้บริหารเองยังมาแจ้งความดำเนินคดีเขาเนี่ยข้อหาบุกรุกด้วยนะไปแจ้งความดำเนินคดีเขาด้วยซึ่งจริงๆมันบุกรุกก็ไม่ได้มันเป็นสถานที่ละโหฐานเนี่ยเป็นสถานที่สถานีขนส่งรถเนี่ยมันจะบุกรุกได้ไงอ่ะก็มาแจ้งความที่ตำรวจนะฮะ พอมาที่ตำรวจแล้วบอกว่ามีหลักฐานเดี๋ยวก็ไปเอาหลักฐานก่อนสุดท้ายแล้วก็มีการเจรจากันครับไปดูคลิปเหตุการณ์นะฮะ ภาพเสียงหน่อยนิดนึงก็ได้ครับ
ไม่เสียไม่เน่ารับเฉพาะของแห้งเช่นว่าผลไม้เช่นว่า
ค่ะ
สินค้าที่มัน ไม่
ไม่เสียหายเอาแค่ลำไยยกตัวอย่าง
แตกไม่ อย่างนั้นนะ
ขอเป็นผลไม้แต่ลำไยว่า
นี่มันมี
อืม
มันอยู่นอกเงื่อนไขจริงๆรับผิดชอบไม่ได้นะเรายินดีขอให้เราได้เจรจาเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับ
ใช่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  ใช่
ตอบโต้คือมันนอกเงื่อนไขค่ะมันนอกเงื่อนไขค่ะคือไม่อธิบายไม่คุยไม่มีการเจรจา
อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เมื่อกี้ผมบอกเขาแล้ว บอกผู้บริหารครับต้อง มาคุยกันว่าเงื่อนไขมันยังไงอ่ะ
ค่ะ
แล้วของเรารับรู้แค่ไหนนะ
ค่ะ
แล้วเขาปฏิบัติครบ
นี่แหละฮะจบไปนะฮะเรื่องแม่ค้าปูนะตอนนี้มีการเจรจานะฮะเจ้าที่ตำรวจก็เป็นตัวกลางในการประสานงานและเจรจาให้คุยกันดีๆฮะ จะได้ทำมาหากินกันไม่ต้องฟ้องร้องให้เป็นเสียคดีความนะครับถ้าอยู่จบอยู่ที่การเจรจาครับในส่วนของผู้บริหารก็เข้ามาคุยเขาดีๆก็จบนะฮะไม่ต้องถึงลงถึงศาลไม่ต้องเป็นประเด็นเหมือนข่าวหรอกเอาจริงนะถ้าไม่เป็นข่าวก็ไม่ลงมาคุยนะแต่ไม่เป็นข่าวเองเนี่ยอาจจะแจ้งจับป้าเขาจริงๆด้วยเขาบอกว่าเขาเสียค่าส่งเนี่ยรอบนึงเนี่ย 3,000 บาทนะไม่ใช่น้อยส่งกล่องโฟมมาเนี่ยส่งมาเป็นปีแล้วไม่เคยมีปัญหาเลยมีปัญหารอบนี้แหละฮะ